ค่ายมวยปกรณ์พรสุรินทร์ครับโพสต์ประกาศผ่านแฟนเพจปกรณ์พรสุรินทร์มวยไทยยิม มีใจความว่าไม่ได้เล่นแง่ ไม่ได้เล่นงอน ไม่ได้ปราชัย แล้วเอาเรื่องมาให้ ประกาศค่ายมวยปกรณ์พรสุรินทร์นะครับขอแถลงจุดยืนโดยเอกฉันท์ขอแสดงออกโดยเชิงสัญลักษณ์ และแนวทางปฏิบัติ โดยไม่เห็นด้วยกับผลการตัดสินของคณะกรรมการการตัดสิน มวยคู่ระหว่างภูมิใจไทยปกรณ์พรสุรินทร์กับคู่ชกเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา และพร้อมบอยคอตนะครับไม่ขอส่งนักกีฬามวยไทยในค่าย เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันกีฬาชกมวยในวันที่ 29 มกราคม 2566 ที่จะถึง ต้องกราบขอโทษ ขออภัยโปรโมเตอร์ผู้จัด ต้องกราบขอโทษ ขออภัยแฟนคลับ และต้องกราบขอโทษ ขออภัยพี่น้องแฟนหมัดมวยทุกๆท่าน จึงเรียนเพื่อทราบมาณโอกาสนี้ด้วยรักและเคารพค่ายมวยปกรณ์พรสุรินทร์หมายเหตุนะครับที่มาจากคอมเมนต์พี่น้องแฟนหมัดมวยผู้รักและเป็นห่วงศิลปะมวยไทยครับ ก็พูดถึงคู่ของภูมิใจไทยนะครับไฟล่าสุดเนี่ยภูมิใจไทยชกกับใครชกที่ศึกไหนนะครับไฟล่าสุดภูมิใจไทยชกกับยอดพรัญชัยในศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชรนะครับวันที่ 22 มกราคม 2566 ครับย้อนกลับไปอีกภูมิใจไทยชกกับใครภูมิใจไทยก็ชกกับเมฆนะครับเมฆชูทางด่วนนะครับศึกท่อน้ำไทยเหมือนกัน คือไฟล่าสุดภูมิใจไทยแกแพ้ยอดนะครับแกแพ้ยอดพรัญชัยนะครับแล้วก็จากโพสต์นะครับก็บอกกันตรงๆเลยบอกว่าไม่พอใจแนวทางการตัดสินนะครับไม่พอใจผลการตัดสินของมวยนะครับที่เจอกับยอด คือมันเป็นยังไงครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่โอ้โห น่าเสียดายนะครับแฟนมวยก็น่าจะได้ดูเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็มีทั้งสองฝั่งสองฝ่ายครับฝั่งที่มองแพ้ฝั่งที่มองชนะ แต่ว่าล่าสุดค่ายมวยออกมาทำแบบนี้นะครับทางศึกเนี่ยจะเอายังไงนะครับทางศึกจะแก้ไขได้ไหมหรือว่าทางศึกบอกว่าแยกกันไปเลยนะครับถ้าไม่เห็นด้วยก็ไปเลยหรือเปล่านะครับหรือว่าจะทำความเข้าใจยังไง เพราะว่าจะบอกว่าโทษศึกอย่างเดียวก็ลำบากครับเพราะว่าผลการตัดสินเนี่ยมันเป็นของเวที กรรมการเนี่ยมันจะเป็นกรรมการแต่ละเวทีนะครับแต่ว่าผู้ตัดสินนะครับผมว่าโปรโมเตอร์ก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปพูดคุยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวต้องรอดูว่าเรื่องนี้จะเกิดยังไงย้ายศึกเลยไหมนะครับแต่จริงๆก็ยังไม่เชียร์ให้ย้ายศึกอย่าเพิ่งแตกหักกันขนาดนั้นเลยนะครับแต่ว่านี่ก็ถือว่าเป็นข่าวที่มาแจ้งกันครับบอกว่าภูมิใจไทยไม่เอาแล้วครับกับศึกนี้นะครับขอพักก่อนนะครับไม่ส่งนักมวยไปชกแน่นอนครับเอาจริงๆหลังจากจบแบบนี้นะครับก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เหมือนกันบอกว่าทำอย่างนี้นักมวยจะมีรายได้หรือเปล่านะครับแต่จริงๆมันเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เนาะนักมวยเขาก็อยู่กันแบบพี่แบบน้อง คือถ้าพ่อไม่เอานะครับเขาก็ไม่เอาด้วยถ้าเพื่อนไม่เอาเขาก็ไม่เอานะครับน่าจะเป็นแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่นำมาฝากกันครับนี่เป็นอีกหนึ่งคลิปที่นำมาฝากกันครับถือว่าเป็นข่าวสารวงการมวยแจ้งไว้ณตอนนี้เลยครับ